วันนี้จะพาไปชมสวน Hyde Park หน้าสนามฟุตบอลเชลซี พระราชวังบัคกิงแฮม บิ๊กเบน แล้วก็ปิดท้ายกันที่พระราชวังวินเซอร์ครับไปชมกันเลยครับ จากคลิปก่อนไปลอนดอนอายเสร็จเราก็มาขึ้นรถบัสแดง เพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่ Hyde Park แล้วก็ห้าง Harrods ครับ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Hyde Park นะคะ ประเทศอังกฤษเดี๋ยวจะเดินไปที่ ห้างแฮร์รอด
บรรยากาศดีมากฝนจะตกแล้ว
บรรยากาศดีมาก อันนี้เป็นสวนสาธารณะของ
เพราะว่ารอคนนี้
<laughs> อันนี้ดูรอบๆ
ใหญ่มากใหญ่มาก
ก็จะเป็นแบบกว้างๆแบบนี้เนาะ คนก็มีตั้งแต่แบบมาวิ่ง มาขี่จักรยาน มาจีบกัน อะไรอย่างนี้เนาะ
สำหรับ Hyde Park นะครับ นับว่าเป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงลอนดอน มีเนื้อที่ประมาณ 350 เอเคอร์ หรือประมาณ 900 ไร่ครับ มีการเชื่อมต่อกับสวนสาธารณะอื่นๆอีก 3 แห่งก็คือ เคนซิงตันการ์เด้น กรีนพาร์ค แล้วก็เซนต์เจมส์พาร์คครับ
โอ้ยตายตัวอะไรอะคะทุกคน
ถ่ายรูปมาแล้ว
อ่ะหนึ่งสองสาม
เจ้าพญามั้ง
ก็ตรงนี้มีร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟนะครับ อยู่ริมทะเลสาบ ทะเลสาบนี้มีชื่อว่า Serpentine Lake เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ มีให้คนมาว่ายน้ำได้ พายเรือได้ มีเรือให้เช่าด้วยนะครับ ไปกันต่อครับ ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าเข้าสู่ห้าง Harrods นี่ครับห้าง Harrods ก็เป็นห้างสรรพสินค้าชื่อดังใจกลางกรุงลอนดอนนะครับ ตั้งอยู่ย่านไนท์บริดจ์ ได้กระเป๋า Harrods ไปฝากแฟนๆแล้วครับ อันนี้เป็นชั้นหนึ่งนะครับ เป็นแหล่งรวมแบรนด์ช้อปปิ้งต่างๆ ให้ได้เลือกซื้อกัน
อันนี้ซื้อกระเป๋าไปนะคะ อันนี้ซื้อให้ตัวเอง อันนี้ซื้อให้พี่ๆ
เสร็จจากการซื้อของที่ห้าง Harrods แล้วนะครับ พวกเราก็เดินต่อมาที่ย่านลอนดอนตะวันตก อยู่ในเขตฟูแล่มนะครับ ที่นี่เนี่ยมีสโมสรฟุตบอลชื่อดังที่เรารู้จักกันก็คือสโมสรฟุตบอลเชลซี ตรงนี้เราจะไปดูสนามกันนะครับ คือตอนที่เรามาเนี่ยเป็นตอนที่เพิ่งจะมีการแข่งขันกันเสร็จไปนะครับ ในวันนั้นเป็นเชลซีเจอกับไบรตันนะครับ นี่ครับถึงหน้าสนามแล้วครับ สนามนี้ชื่อว่า Stamford Bridge นะครับ มีความจุอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าที่นั่ง เขาจะมีการเปิดให้เที่ยวชมภายในสนามในวันที่ไม่มีการแข่งขันนะครับ สามารถซื้อทัวร์มาก่อนได้ วันนี้พวกเราก็เลยได้แต่ชมเพียงด้านหน้าเท่านั้นครับ มื้อเย็นวันนี้เรามาแวะที่ร้าน Eat Aroi Cafe ซึ่งเป็นร้านอาหารไทยนะครับ เจ้าของเป็นคนไทย แล้วก็มีพี่พนักงานบริการเป็นคนไทยครับ ใครมีโอกาสมาเที่ยวที่ลอนดอนก็มาอุดหนุนร้านนี้กันได้นะครับ แล้วก็มาถึงวันสุดท้ายนะครับของทริปอังกฤษ วันนี้เรามาที่พระราชวังบัคกิงแฮม ซึ่งด้านหน้าจะมี Victoria Memorial หรืออนุสาวรีย์ของควีนวิกตอเรีย โดยที่ส่วนฐานจะมีรูปปั้นหินอ่อนสีขาวของควีนวิกตอเรีย ล้อมรอบด้วยเทพแห่งความยุติธรรมและความจริง ส่วนยอดจะเป็นรูปปั้นสีทองอร่าม เป็นเทพเจ้าแห่งชัยชนะครับ ด้านหลัง Victoria Memorial เนี่ย เราก็จะมาพบกับพระราชวังบัคกิงแฮม ซึ่งเป็นพระราชวังที่เก่าแก่ แล้วก็เป็นที่ประทับอย่างเป็นทางการของราชวงศ์อังกฤษ จะเห็นผู้คนมากมายนะครับ ที่จะผ่านมาแวะเที่ยวเยี่ยมชมกันที่นี่ ที่นี่เนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน เพราะว่าเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคศ 1703 เพื่อเป็นที่ประทับของดยุคแห่งบัคกิงแฮมและนอร์มันดีในสมัยก่อน สมัยนั้นใช้ชื่อว่า Buckingham House จนมายุคสมัยของควีนวิกตอเรีย ซึ่งได้เปลี่ยนมาเป็นที่ประทับอย่างเป็นทางการของราชวงศ์อังกฤษ สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ เซนต์เจมส์ปาร์ค ที่อังกฤษก็จะมีบริการจักรยานสาธารณะ ไว้บริการให้เช่าตามจุดต่างๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็ วันนี้นะคะ ข้างหลังเราเนี่ยเป็นนาฬิกาบิ๊กเบนนะคะ ข้างล่างของบิ๊กเบนเนี่ยเขาเรียกว่าพระราชวัง เวสต์มินเตอร์นะคะ เป็นพระราชวังเก่าแก่ที่กษัตริย์เชื้อพระวงศ์สมัยก่อนอยู่นะคะ แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็บิ๊กเบนเนี่ยคือจริงๆไม่ได้เป็นชื่อของหอนาฬิกานะ เป็นชื่อของระฆังที่อยู่ข้างในเขาบอกว่าเป็นมีระฆังขนาดใหญ่ แล้วก็มีsubset ระฆังเล็ก ๆ อีกนะคะ แล้วก็ ตรงข้ามเราเนี่ยก็คือที่เรามาดูกันเมื่อวานคือลอนดอนอายนะคะก็วันนี้เดี๋ยวสนุกมาก เดี๋ยวไปชมกันต่อนะคะ
Welcome to Westminster Abbey สำหรับ Westminster Abbey นะครับ เป็นโบสถ์เก่าแก่ชื่อดังที่ใช้ในการประกอบพระบรมราชพิธีราชาภิเษก รวมถึงเป็นสถานที่ฝังพระบรมศพของพระมหากษัตริย์ของอังกฤษในยุคสมัยต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันนะฮะ เดินต่อมาตามทางเราจะมาเจอกับอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญก็คือ Piccadilly Circus ซึ่งเป็นจัตุรัสใจกลางกรุงลอนดอน อยู่ใกล้ๆกับ Oxford Street แล้วก็ไชน่าทาวน์นะครับ เป็นจุดศูนย์กลางให้คนมานั่งเล่นนั่งพักผ่อนแล้วก็ฟังดนตรีครับ
สืบราชการลับนะครับของ UK นะครับ อันนี้คือ original
แล้วก็มาถึงสถานที่เที่ยวสุดท้ายในทริปอังกฤษนี้นะครับ พวกเรากำลังมุ่งหน้าสู่พระราชวังวินเซอร์ ที่นี่ตั้งอยู่ห่างจากลอนดอนประมาณ 40 กิโลเมตร อยู่ในมณฑลเบิร์กเชียร์นะครับ
ตอนนี้เราไปไหนครับ
พระราชวังวินเซอร์ ก็เป็นพระราชวังที่ราชวงศ์ของอังกฤษเขาอยู่นะคะ รู้แค่นี้ ไม่ได้อ่านประวัตินะ
พระราชวังวินเซอร์ก่อสร้างเสร็จในปีค.ศ. 1071 ในสมัยพระเจ้าวิลเลียมที่ 1 ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอังกฤษ แรกเริ่มสร้างมาในลักษณะปราสาทไม้ ต่อมาสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่ 2 ได้มีการปรับปรุงสร้างปราสาทหินและก็กำแพงหินแทนขึ้นมา เพื่อป้องกันการรุกรานของศัตรูในสมัยนั้นก็คือนอร์แมน จนต่อเนื่องมาสมัยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 3 และที่ 4 ก็มีการให้รื้อปราสาทเดิมบางส่วน เพื่อจะปรับปรุงโครงสร้างให้มีความทันสมัยแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นครับ สามารถเข้าชมภายในอาคารได้นะครับ แต่ก็จะมีอยู่หลายจุดที่เขาห้ามถ่ายรูป เราก็เลยไม่ได้มีคลิปมาฝากกัน ข้างในอาคารก็จะมีร้านคาเฟ่ด้วยครับ สามารถมาซื้อขนมของทานเล่นหรือน้ำดื่มได้ครับ สำหรับทริปอังกฤษก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามชมกันมา ถ้าท่านชอบท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ได้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในทริปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ